หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เธอทูลชาติศาสตร์กษัตริย์ต้องรักษา บำบัดทุกข์บำรุงสุขเพื่อปวงประชา
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการนทพพัฒนาประจำวันศุกร์ที่
ร่วมกันพัฒนา เพื่อชาติ
5 กรกฎาคม 2567 ครับ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 934 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย จังหวัดอุทัยธานี FM 88.75 เมกะเฮิรตซ์ AM 1512 กิโลเฮิรตซ์ และช่องทางสื่อโซเชียลมีเดียของทางสถานีในทุกช่องทางครับ ในวันนี้ครับมาติดตามภารกิจในด้านของการผสมเทียมโคให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับ ไปที่หน่วยพัฒนาการขึ้นที่ 12 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการขึ้นที่ 12 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับได้จัดเจ้าที่ชุดผสมเทียมนะครับไปทำการผสมเทียมโคให้กับเกษตรกรกลุ่มผู้เลี้ยงโคที่เข้าร่วมโครงการส่งเสริมการเลี้ยงโคของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาณพื้นที่ของตำบลหนองม่วงอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วครับ ไปต่อที่หน่วยพัฒนาการขึ้นที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการขึ้นที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับได้จัดเจ้าที่ชุดผสมเทียม สถานีผสมเทียม หน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของหน่วยครับในการออกให้บริการเกษตรกรผู้เลี้ยงโค2รายด้วยกันนะครับโดยทำการผสมเทียมโคให้กับโคของนายสุรวีพิมลาและนางทองคำนาคคำครับโดยใช้น้ำเชื้อโคพ่อพันธุ์อเมริกันบาบ้านแดงทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างลูกโคในคุณภาพดีมีมูลค่าเพิ่มยกระดับรายได้และคุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกรครับณพื้นที่ของบ้านน้ำเหนือใต้หมู่ที่ 6ตำบลห้วยใหญ่และบ้านป่าสักหมู่ที่ 12ตำบลห้วยใหญ่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ทั้งหมดนี้นะครับเป็นภารกิจในด้านของการออกให้บริการผสมเทียมโคในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยพัฒนาการขึ้นที่ 12 และหน่วยพัฒนาการขึ้นที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับวันนี้รายการต้องลาไปก่อนนะครับติดตามข่าวสารการปฏิบัติงานของสำนักงานพัฒนาภาค 1 และหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ใหม่ในวันต่อไปครับสวัสดีครับ
บัญชาการทหารพัฒนา รักชาติชาวประชากว่าสิ่งใด สร้างแปดแผนกำหนดเป็นนโยบาย พวกเราภูมิใจ ร่วมกันพัฒนา